สวัสดีจ้า มื้อนี้พลอยสิพามาเฮ็ดซุปอันถั่วฝักยาวเนาะจ้า งาขาวขั่วเด้อจ้านี่ ขั่วแล้วเอามาตำ หือหอมคักจ้ะ หอมหอมขั่วใหม่ๆขั่วจ้า ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่ได้หลาย ใส่อันพริกผงก็ได้จ้ะ แต่ว่าหนูอยากใส่พริกดิบขั่วมันค่อยหอม นี่ถั่วฝักยาวแล้วจ้ะ เอาไปนึ่งจ้ะ นึ่งหรือว่าต้มก็ได้ สิเอามาตำให้มันแหลกๆก่อน นึ่งใส่เห็ดจ้ะ เห็ดกะบ่แม่นเห็ดนางฟ้าหรอกจ้ะ เห็ดอัน เห็ดอิหยังวุ เห็ดอังกฤษเนี่ยล่ะ เขาขายนำโลตัส ตำให้มันละเอียดเด้อจ้ะ ตำให้มันแหลกๆ มันก็สิเฮ็ดอันใส่เห็ดนึ่ง ใส่ผสมกันไป ใส่อันผงนัวหน่อยนึงจ้ะ ใส่น้ำปลาร้านิดนึงก่อน มันสิเข้มจ้ะ ใส่น้อยเดียวก่อน ใส่น้ำปลาน้อยนึงบัดนี้หอมแดงผักชีจ้ะ หอมแดงผักชี ต้นหอม คนจ้ะบัดนี้ ตำใส่กันบัดนี้ อันนี้แล้วแล้วแล้วจ้ะนี่ ปรุงรสตามตามมากเลยจ้ะนี่ ปาดเป็นตาแซ่บคักจ้ะเผ็ด ไปจ้ะไปกินนำกัน สวัสดีจ้า มาพบกับสาวอุดรหนุ่มอิงแลนด์อีกแล้วจ้า มื้อนี้อ่าได้ต้มข่าไก่จ้ะ มันก็สิบ่เห็นแน่แล้วจ้ะนี่ ต้มข่าไก่กับอันนี้ที่เด็ดเลยจ้ะ ซุปอันซุปถั่วฝักยาวจ้ะนี่ ซุป ซุปถั่วฝักยาวใส่เห็ด เผ็ดจ้ะ แซ่บ มาจ้ามากินข้าวนำกัน มีอันข้าวเหนียวเหลือเมื่อวานหน่อยหนึ่งจ้ะ มีทั้งข้าวเหนียวทั้งข้าวเจ้ามื้อนี้ กินสองอย่างพร้อมกันเลย
เผ็ดไหมอืม
เผ็ดมาก
ใส่อะไร
ใส่พริกดิบ พริกดิบคั่วเผ็ด
พริกวะ เด็ด
พริกดิบคั่ว
พริกดิบคั่ว
เผ็ดจ้ะ แต่ว่าแซ่บแซ่บคืออยากก็เลยเฮ็ด มีอันถั่วฝักยาวถุงหนึ่ง ก็เลยเอาไปนึ่งจ้ะเอามาซุปบัดนี้
ข้าวเหนียวไหม ชิมก่อน
มันเผ็ดมาก เผ็ดคักได้จ้ะ
เผ็ดมาก
แต่ว่าอร่อยนะ มาจ้าผู้ใดพันได้กินข้าวเที่ยง ซุป ซุปถั่ว ใส่เห็ด แซ่บขนาด <laughs> บอกแล้วว่ามันเผ็ด ใส่พริกหลาย
หอมนะ
หอมมาก ต้มข่าไก่มันบ่เห็นจ้ะ แซ่บ คำยังไง กินกับอันผักกะหล่ำจะเข้ากันหลายนะ อร่อยไหม
อร่อย
แซ่บซุปแห้ง บ่ได้กินโดนโดนคักจ้ะเนี่ย คุยแล้วจ้ะเนี่ย แต่มันมันแสบ
นี่ชื่ออะไร ภาษาไทยไทย
มะกรูด
มะกรูด
ใบมะกรูด
มะกรูด
อืม
หอมหอม
หอม เผ็ดนะ
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดมาก
นี่ใส่ปลาแดกด้วยเหรอ
ใส่
กินปลาแดกทุกวันนะ
อ๋อ มันแสบเนาะ คนอีสานก็จั่งซี้ล่ะ เขาก็กินปลาแดก คนไทยกินปลาแดกนะ ไม่กินไม่ได้
ไม่เจ็บท้องเหรอ
เจ็บท้องทุกวัน ทำไมฝรั่งไม่กินปลาแดกล่ะ
แม่นแม่น
เหม็นน่ะอร่อย ฝรั่งบ่มักปลาแดกจ้ะ มันเหม็นว่าซั่นเขาเจ้าว่า หันตัวแนวมันแสบเนาะ ลางคนเพิ่นก็กินแต่ลางคนก็บ่กิน แดนบ่กินปลาแดก เหม็นว่าซั่น
กินนิดหน่อยก็ได้
นิดหน่อยไม่อร่อย ต้องใส่เยอะๆ ปลาแดกของดีอีสาน ขาดบ่ได้เด้เนาะ ทางบ้านเฮานะจ๊ะ แซ่บๆนำกันจ้ะเนี่ย อาหารบ้านๆนี่ล่ะจ้า ของแท้มันแซ่บ อยากกินหยังก็เฮ็ดกินจ้ะ บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้กินเด้ บ่คืออยู่บ้านเฮาเนาะ คันบ่เฮ็ดก็ไปซื้อเอา อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้ว
เฮ็ด ไม่ไปไหนเหรอวันเนี้ย
ไม่รู้ อยากจะไปอะไร
อยากไปเดินป่า
ไปเดินอยู่ไหน
ไปเดินไหนก็ได้ จะไปเก็บผักเสี้ยน you know ผักเสี้ยนนะ
ไม่รู้
เก็บผักเสี้ยน
ผักเสี้ยน
มาคั้นกิมจิ เอามาคั้นกิมจินะ รู้จักไหม
กิมจิรู้จัก
เคยกินไหมล่ะ กิมจิอีสานน่ะ
คุยกัน
นั่นแหละ อยากไป ไปป่า ไปเก็บผักเสียนจ้ะ บ่ทันได้เห็นป่าผักเสียนอยู่ เห็นแต่ป่ากระเทียม สิไปหาเบิ่งจ้ะ อยากกิน ทานโซเฟอร์พาไป จักยามใดสิได้ไป อิ่มแล้วจ้า เหลือหน่อยนึงกินบ่เบิดจ้ะเนี่ย หน้าตา มันสิเป็นจั่งซี้ แซ่บคักจ้ะ ลองเบิ่งเด้อ พลอยก็สิไปแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งพร้อมด้วยจ้า จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่พลอยลงไป สำหรับคลิปนี้กะไว้ส่ำนี้จ้าพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า ไปแล้วจ้า